เมื่อเราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีกันเรื่อยไป ให้ถือโอกาสนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ในการสร้างบารมี ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆแล้วเราก็นึกทบทวนบุญ ที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ย นึกถึงบุญวันนี้ก่อน ที่เราเพิ่งทำผ่านมาหยกๆตั้งแต่ตักบาตรพระ เรื่อยมากระทั่งบัดนี้เนี่ย นึกด้วยใจปลื้มปิติ นึกนิดเดียว ภาพเหล่านั้นก็จะมาปรากฏเกิดขึ้น ในเวลาเราทำบุญตั้งแต่เช้าเนี่ย ดวงบุญในตัวก็จะปรากฏ เกิดขึ้นเป็นดวงใสใส ใส บริสุทธิ์ อยู่กลางกายของเราเนี่ย เป็นดวงบุญใสใส และบุญนี้ก็จะไปดึงบุญที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไล่เรื่อยกันไปเลย ในทุกๆบุญ จะดึงดูด มารวมกัน เป็นดวงบุญใสๆเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ชีวิตในสังสารวัฏ ชีวิตในการสร้างบารมีที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะเป็นพลังสนับสนุน ให้การสร้างบารมีของเราเนี่ย สะดวกสบาย ยิ่งกว่าที่ผ่านมา คือสมบูรณ์ไม่ได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น เราจะมีความพร้อมทุกอย่างเลย บุญก็จะเกิดขึ้นในตัวอย่างง่ายๆ และเราก็จะได้ เปิดศักราชใหม่ตั้งแต่ต้นปีนี้ ว่าเราจะสร้างบารมีให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา